วันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้เป็นวันศุกร์ต้นเดือนนะครับ ขณะเดียวกันในประเทศไทยของเรา ก็เป็นวัน พ่อแห่งชาตินะครับ แน่นอนนะครับ เป็นวันที่รำลึกถึงพระเมตตามหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่ง เราไม่สามารถที่จะบรรยายถึง พระคุณอันล้นเหลือประมาณสำหรับพื้นแผ่นดินไทยของเรานะครับ แต่ในทัศนะของทัศนะของพ่อเองนั้น ท่านก็คือ นักบุญผู้ยิ่งใหญ่ในสวรรค์นั่นเอง อย่างไรก็ตามนะครับ วันนี้เราก็ขอ พระบิดา เบื้องบนสวรรค์ นะครับ ที่ได้โปรดได้รับพระองค์ท่าน เพื่อจะได้ เป็นผู้ที่สื่อนำพระพรสำหรับ เราทุกคนโดยเฉพาะสำหรับชาวไทยนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ที่เป็น บิดาที่เป็นพ่อ วันนี้เป็นวันระลึกถึง พ่อทุกคน ขอพระเจ้าพระบิดาของเราในสวรรค์ ได้ประทาน เรียกว่าพละกำลัง ในการเป็นพ่อ ให้กับ ทุกคนที่เป็นพ่อนะครับ อย่างไรก็ตามในในวันนี้นะครับ เรามาเราอยู่ในสัปดาห์ที่หนึ่ง ของเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า และวันนี้เราก็ในช่วงนี้ เราก็มักจะฟังบทอ่านที่หนึ่ง จากหนังสือประกาศก อิสยาห์ นะครับ ซึ่ง อิสยาห์นั้นเป็นเรื่องราวที่ ได้พยากรณ์ถึงพระผู้ไถ่ผู้เสด็จมาว่า แผ่นดินใหม่ที่องค์พระเป็นเจ้าจะประทานให้กับเรา ในพระผู้ไถ่นั้น เป็นอย่างไร นะครับ และเราทุกคนมนุษยชาติก็อยู่ในการรอคอย เราต้องดูเช่นนี้นะครับ ในประวัติศาสตร์ ของความรอดนั้นจะเริ่มต้นด้วยการสร้างพระผู้สร้าง องค์พระผู้เป็นเจ้านั้น จะสร้างเรา และสิ่งสร้างสรรพสิ่งสรรพสัตว์ หลังจากนั้น มนุษย์นี่แหละได้ทำบาปก็คือ เป็นยุคที่เราต้องตกลงไปอยู่ในสภาพบาป แต่พระเจ้าก็ให้คำมั่นสัญญา เรียกว่าเป็นคำมั่นสัญญาว่าจะ ส่งพระบุตรพระเมสสิยามา เพื่อจะฟื้นฟูไถ่บาปของเราให้เรากลับคืนสู่องค์พระผู้เป็นเจ้าในสถานภาพ เดิมสถานภาพเป็นบุตรของพระเจ้าเช่นเดิม นะครับ และหลังจากนั้นเราก็ได้รับการไถ่เราก็เป็นอิสระอีกครั้งหนึ่ง และนี่แหละเป็นคำมั่นสัญญาพันธสัญญาที่พระเจ้าประทานให้ วันนี้อิสยาห์ได้ทำนายไว้นะครับในบทที่ ยี่สิบเก้า ก็พระองค์ท่านท่านก็บอกอย่างนี้นะครับว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะเปลี่ยน เลบานอนเลบานอนก็เป็นดินแดนทะเลทรายเป็นอะไรก็จะเปลี่ยนเป็นสวนผลไม้จากสวนผลไม้เป็นเป็นป่าก็คือหมายถึงอุดมสมบูรณ์นะครับ และก็ในวันที่พระผู้ไถ่เสด็จมานั้น คนหูหนวกก็จะได้ยิน นะครับได้ยิน ทุกอย่างเข้าใจทุกอย่างตาคนบอดก็จะหายจากมืดมัว เห็นได้ คน ถ่อมตัวลงจะได้ยินดีอีกครั้งหนึ่งในองค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับคนยากจนก็จะเปี่ยมปีติยินดีชื่นชม ในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับและวันนี้ข้อความที่น่าสนใจก็คือ ว่า ในแผ่นดินของพระเมสสิยานั้นการปกครองของพระเป็นเจ้านั้น จะไม่มีเรื่องทรยศทรราชอีกต่อไป คนที่เยาะเย้ยถากถางคนอื่นก็หายไป นะครับฉะนั้นคนชั่วร้ายความชั่วร้ายก็ถูกกำจัดไป ผู้ที่ อ่า ก็วันนี้พูดดีนะครับหมายถึง บุคคลที่นำใส่ความใส่ร้ายคนอื่น ไม่มีอีกต่อไปนะครับคนที่ชอบวางกับดัก ให้คนอื่นนั้นตกในภัยพิบัติ ก็จะต้องไม่มีสูญไป คนที่ชอบใส่ร้ายปั้นน้ำเป็นตัวให้กับผู้ชอบธรรม ก็จะไม่เกิดขึ้น นี่คือแผ่นดินที่แท้จริง ของพระผู้ไถ่ ที่มาบังเกิด เพื่อไถ่บาปเราซึ่งยุคนั้นยังมาไม่ถึงนะครับ เราต้องดูในอดีตพระเยซูเจ้ามาบังเกิดแล้ว สองพัน ปีนั้นพระองค์มาจริง สัมผัสได้ แต่ว่าแผ่นดินที่สมบูรณ์แบบที่สุดนั้น ก็จะต้องมาถึงอย่างแน่นอนก็รอคอยการเสด็จมาในสิริมงคลของพระองค์อันยิ่งใหญ่ นี่นะครับเป็นสิ่งที่เราเฝ้ารอคอยในการปกครองอันแท้จริงของพระผู้ไถ่ นะครับแล้ววันนี้ในพระวรสาร มัทธิวบทที่เก้า พูดถึงพระเยซูเจ้านั้น ได้รักษาคนตาบอดสองคนนะครับวันนี้พูดถึงสองคน คนตาบอดสองคนนี้เขาคงได้ยินเรื่องราวของพระเยซูเจ้า อย่างมากมายไม่รู้กี่ครั้งเพราะตาเขามองไม่เห็น แต่พระเยซูเจ้าก็เดินผ่าน ที่ เมืองเยรูซาเล็มครั้งแล้วครั้งเล่า นะครับ และ คนก็คงจะพูดถึงลักษณะของพระเมสสิยา ว่าจะต้องเกิดมาทำนายแล้วว่าใน เชื้อสายราชวงศ์ดาวิด และนี่แหละ เวลาพระเยซูเจ้ามาเนี่ย เอ๊ะทำไมคนตาบอด หูเขาเปิดเขาเข้าใจเรื่องพระคัมภีร์ทั้งหมดเลย ก็คิดว่าเขาใส่ใจ เขาฟังมาตลอด นะครับ เกี่ยวกับเรื่องพระเมสสิยาพระผู้ไถ่ผู้จะบังเกิดมานั้น ฉะนั้น เขาก็เมื่อพระเยซูเจ้ามาเขารู้ บุคคลเหล่านี้จะมีประสาทสัมผัสที่ไวมาก เขาลึกซึ้งเจาะทะลุเข้าไปจนถึงหัวใจ นี่นะครับเขาจึงร้องไม่กลัว โอรสของกษัตริย์ดาวิดโปรดเมตตาพวกเราด้วยเขามีสองคนนะครับ พระเยซูเจ้าก็ถาม ทั้งทั้งพงก็รู้ละต้องการอะไร เขาบอกรักษาให้หายหน่อย นะครับ แล้วก็พระเยซูเจ้าก็ยืนยันว่าท่านเชื่อหรือเปล่า เขาก็ยืนยันว่าเชื่อ ฉะนั้นในวันนี้พระเยซูเจ้าก็ยังทำอัศจรรย์อยู่ทุกวี่ทุกวัน เพียงแต่ว่าก็มีเงื่อนไขพระองค์ก็จะถามเราแบบเดียวกัน แล้วท่านเชื่อไหมล่ะ ไม่ใช่ อยู่ๆพระองค์มาเจอเราไอ้นี่ตาบอดรักษามันให้หายก็ไม่ใช่ ต้องมีการพบกันครึ่งทางด้วยพระอานุภาพยิ่งใหญ่ของพระเจ้านั้น เกินที่กว่าที่เราจะคิดนะครับ แต่พระองค์ก็ต้องการการตอบสนองด้วย เหมือนกับถ้าเรา พบบุคคลใด เราก็อยากจะเห็นเขาขอความช่วยเหลือเหมือนกันนะครับช่วยช่วยด้วยเหมือนกับเป็นการแสดงด้วยฉะนั้น บางคนคิดว่าอ้าวถ้าคนนี้ดีจริงทำไมมามาช่วยแต่แล้วคุณเคยขอเขาไหมล่ะ เราก็ต้องการพระพระพระเยซูเจ้าก็อยากให้เราแสดงความ ถ่อมตัวถ่อมตน สุภาพขอรื้อฟื้น ความเชื่อของเรา ที่มีในพระองค์นะครับวันนี้ก็เป็นพระวรสารพระองค์ก็เลยบอกถ้าท่านเชื่อก็รักษา หาย จากโรคร้ายโรคตาบอด ฉะนั้นวันนี้เราอยู่ในเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้าดังที่พ่ออธิบายไปตลอดเวลานะครับ ว่าจุดเทียนให้เราจุดเทียน นะครับจุดเทียนเล่มที่หนึ่งก็หมายถึงความหวัง ให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปด้วยความหวังอันแน่วแน่ในพระองค์นะครับ ฉะนั้นวันนี้เราก็ขอให้คำของประกาศกนั้น ได้หนุนนำหัวใจของเรา ผู้ที่มีพระเจ้าอยู่ในใจมีพระผู้ไถ่มาบังเกิดนั้น ภัยพิบัติไม่เกิดขึ้นแน่นอน นะครับ ขอพระองค์ได้เปิดหูเปิดตาเรานะครับวันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณ ในภาคบ่าย เพราะว่าในตอนเช้าวันนี้พ่อ ก็ทำภารกิจก็คือไป โปรดศีล นำพระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิท ไปยังคนเจ็บป่วยผู้สูงวัย หลายคนนะครับวันนี้พ่อสักห้าสิบ ห้าสิบคน นะครับ ก็ได้ได้ได้นำพระพร ก่อนคริสต์มาส ไปสนับสนุนหนุนใจกันนะครับ วันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ พ่อก็คิดถึงทุกคนนะครับวันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณ สำหรับผู้มีพระคุณนะครับวันนี้โดยเฉพาะคนที่สนับสนุนกิจการของพ่อ เกี่ยวกับเรื่อง ข้าวสารและปลาย่างนะครับปลาแห้ง ตอนนี้ทยอยไปส่งตามวัด เพื่อให้สนองพระประสงค์พระสันตะปาปาอยากให้เราทำอะไรก็ได้อย่างเป็นรูปธรรมเพื่อช่วยเหลือพี่น้องของเราที่ยากจน พ่อขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มีส่วนร่วม นะครับวันนี้ก็ยังมีคนที่นำข้าวสารแม้ไม่มากนักแต่ก็เป็นเครื่องหมายอันยิ่งใหญ่พระเจ้าไม่ได้ดูจำนวนหรอกครับแต่ดูที่หัวใจของเรา วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้มีพระคุณทุกๆท่าน ขอบคุณพระเป็นเจ้า ในในสิ่งต่างๆที่พี่น้องได้แสดงออกนะครับ และวันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณสำหรับผู้ที่เจ็บป่วยทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามโดยเฉพาะผู้ที่สูงวัยนะครับหรือแม้เป็นเด็ก นะครับเด็กผู้ใหญ่หรือใครก็ตามทั้งที่อยู่โรงพยาบาลและอยู่ที่บ้าน พอพ่อขอพระเยซูเจ้าเป็นผู้รักษาให้ และพ่อยังภาวนาสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ นะครับ วันนี้ที่กรุงเทพก็มีคุณพ่อประสานครูรัตนสุวรรณนะครับวันเกิด และผู้ที่เกิดใน ในวันที่ห้า ธันวาคมและบุคคลหนึ่งที่พ่อไม่เคยลืม นั่นก็คือนายแพทย์สุธีสังครัตน์นะครับขอแสดงความยินดีในวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ ก็เป็นวันที่งดงาม นะครับ พระพรอย่างเดียว ที่เรามุ่งมา่ปรารถนาก็คือพระพรในองค์พระผู้เป็นเจ้า ฉะนั้น ขอพระผู้เป็นเจ้าได้ประทานพระพรนานาประการนะครับและสำหรับผู้ที่ฟังเทศน์ฟังธรรม ในวันนี้ทุกๆท่าน ก็ขอให้ได้รับพระพรจากพระเจ้า อย่างเต็มเปี่ยมในชีวิต และนอกนั้นเจตนารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่พี่น้องต้องการนะครับขอพระเจ้าประทานพรนะ อาเมน